ไม่ต้องเปิดดังขนาดนั้นหรอกมันบั๊ก
โยโย ตุ้มตุ้มตุ้ม ไม่มีวะ
Enemy down.
ตาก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  เออดี
เฮ้ยสายดัน
ตายหมดแล้ว
ตายบ้ายังมีอีกตัวเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยมันไปอยู่คานได้ไงวะ
บัก
เออพี่ไปอยู่คานได้ไงวะ
เชื่อมสอง
เชื่อมสองเลยอ่ะ
อืม
เคลียร์เลือดซากด้วยอ่าเยี่ยม
อะไรอะไรร้องอะไรร้องอะไร
โรเซตเตอร์เจ็บ
ไอ้เนี่ย
เลิฟเล่นอยู่ร้านวะหรือว่าเล่นอยู่บ้าน
เงียบกันหน่อยได้ไหม
หลังมาหลังมา หลังกระโดดมาแล้วหลังอ่ะ
เออ
เอ้ยเอ้ยเอพีได้มา
โป่งว่ะเป็นพี่เก็บหมดแล้ว
โอ้ ดูเลือดด้วยดูเลือดด้วย
เลิฟเมาส์ค้างว่ะไอ้เหี้ยหนึ่งจุดหนึ่ง เห็นมันดับเลย
แม่นว่ะ ดินดันไปหลังดินดันไปหลังดินดันไปหลัง
เออ
Man down.
บอกช้าเกิน
ไอ้เหี้ยสไนนี่แม่ง
<laughs>
พี่พี่จิ๊บยิงอะพี่
เมาส์กูค้างมันยิงเองไม่เห็นไง
จ้ะจ้ะจ้ะ ห้องห้อง ดินตัวดินสอง ดินสาม
ดินดิน sniper
ดินสองเลย ครับดิเออ
สวย
โอ้ค้างค้างโอ้โอ้หันไปไปโอ้
เมื่อไหร่จะได้วะเฮีย
ฮะ อยากได้เหมือนกัน
Enemy down.
เด่นเด่นเด่นสองเด่นสอง
เชื่อมดินตัวหนึ่ง แบงค์ทางแบงค์ตัวหนึ่ง
ไหน
มีดิ
อยู่นู่น้
เหี้ยเอ ย
อ๋อแสดงว่าตายไปแล้วปืนกลอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ แม่ มันเซียนด่านนี้ได้ไงวะ
เครื่องบิน
ขาพังไงยิงแค่ขาพังอ่ะ
โอ้โอ้ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ซากใครกันไม่รู้
มันมีตัวหนึ่งไงแบงค์แต่ไม่รู้แบงค์ยิงตายไปยังตัวอา
เพื่อนยิงตายไปแล้ว
ผมยิงตาย
อ๋อไม่รู้ไงก็บอกมีตัวหนึ่ง
เซียนเหรอมึงเซียนเหรอ
เจอเซียนแบงค์ไปร้องอ่ะ
อะไร ซ้ายจะดัน ซ้ายจะดัน
เฮ้ยโอ้โหเชื่อมกลาง
เฮ้ยยังมายิงไม่ตายเว้ย
เชื่อมกลางตัว เจ็บนั่นแหละ
มันเมาขาง <laughs> ยิงเองอ่ะ เจ็บตัวนะ
มาแล้วเนี่ยเชื่อมดินอ่ะมาละแทะแทะถึงนอกอ่ะ
แฉะแฉะ
เอาเอาเอา งี้นี่ เอง
อะไรพี่
เมื่อกี้ตัวเดียวเอง
มาแล้วมาแล้วแฉะดินอยู่ ใส่เลยใส่เลยใส่เลยแล้วแล้วน้องแทง
มีซากตัวนึงอะ
จ้าตัวนะ
เวลาเยอะ
เออเป็นซากสองแล้วสบายแล้ว
อย่าไปเข้าทางฟันในดิ
สนายยังเหลืออยู่อะสนายตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
ยังยังยังหนึ่งวัน
หลังอ้อมมาตัว
เนี่ยอยู่เนี่ยตัว
หน้าตัว
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เจอเจอถือปืนน่าเจอ
ใช่เอ๋
อ่าตัวซากกูไปละเหลือตัวใต้จิ๊บ
อย่ายกอ่ะ
ยาจกขาดยายายก
<laughs>
อีเปียกที่ไหนสัตว์ปลาแตกข้ามหัวมุมไปสิ
ไม่มี
อ้าวเหรอ
ตาแสงให้มันรู้อ่ะ
เนี่ยอยู่ขวาผมเนี่ย
เดินเลยเดิน
มัวนิ่มไปเลย
ไปไหนแล้ววะเนี่ยอยู่ดินเนี่ย
เดี๋ยว
รอก่อนรอก่อนหนึ่ง
ไป
เฮ้ย
สองไป
เลย
ไปแล้วไปแล้ว
ตาลม
หลาย
อดแดก
ลมแดก
ไม่ไปตั้งแต่จังหวะแรกวะมันยังไม่รู้เลยมึงอยู่ไหน
เออ
ลองไปลากปล่อยเสียงมันรู้เลย
โอ้
ตายจะดัน
ดินดัน โอ้โดนแสงงานเข้าเลยดินสามดินสามตายไปหนึ่งเหลือสอง
ดินอีกหนึ่ง
สามละสามสามดินสามทางห้องเชื่อม
โอ้อายอาย
เชื่อมอ่ะดูทางขวา
เจอ
ประชิดโอ้โห
โอ้โห
ลอย ลอยลอยลอย
บุกซ้ายไวไหมบุกซ้ายไวไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่สไนทองเหรอ เอาดีโล่ง
ซ้ายไวตัวเดียวเอง
โล่งมันใช่สไนทองวะพี่หรือสไนไอ้นี่
ตัวอีกตัว
<laughs>
อีกตัวอีกตัวอีกตัวน้อยลง
พีเอพีเอ
เหลือตะไนดินดิน
สไนดิน
วางก่อน
ดินดิน
ค้างค้างไอ้เหี้ยเอ้ย
วางเลยลงท่อมั้งลงท่อเจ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 อมันโซมอยู่
เซ็ง
หาหาแบบพี่จิ๊บชิบหาย
แม่งได้เปรียบนะพกเนี่ยแต่ยิงไม่ค่อยจะตายทำไมเหี้ย
มันรัว
ตัวเอเค
ไม่รัวนะแต่ลูกกระสุนเยอะชอบลูกกระสุนเยอะแหละ ยิงไปโดนแม็กอะ
ยาจกซาก
ตายแน่เลย
อะไรพี่จิ๊บ
อ๋อไม่ไม่ยิงกันนะป้าโอ้
โดนสองกระบอกมีอีกตัว
เจ็บแล้ว
เด็กโคก หายไปไหนหมดกัน
อยู่ซ้ายกัน
โอ้ถ้าเมาไม่ค้างนะไป
ได้เบอร์ศูนย์ละศูนย์หนึ่ง
เออมาเออออฟไลน์เนี่ยกูกูให้เล่นเมาส์กูโชว์เลยถ้ามึงเล่นได้แต่กูให้ตังค์เลย มึงยิงได้เยอะกว่ากูอะ ให้ตังค์แถมเลยอะ
ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
สองเลยนะ
เอาไปพันหนึ่งถ้ายิงได้เยอะกว่ากูอะแต่ถ้ายิงได้น้อยกว่ากูกูขอแค่สองร้อย
<laughs>
เอาเปล่า ใจเปล่า
หมูกระทะหน้าในโอเลย
เออเออ
<laughs> เอาว่าล่ะ
เอาดิ วันศุกร์นะ
<laughs> ผมไม่ไป
เออ
ไม่วันศุกร์อะไรไปไม่ได้ไปวันเสาร์เย็นดิ
ไม่เป็นไรผมไปกับ
จะได้ไปด้วย
วันอาทิตย์มีธุระ
ผมไปได้สามวัน
ไอ้สไนสไนเดินสไนเดิน มันเดินมาห้องเชื่อมดิน
โอ้ยโดนแฟด
โอ้เย็ดแม่แสงแล้วโดนใส่หน้าเลย
โอ้หลบ
ดุกทนายมาทางขวาดุก
เฮ้ยซากซาก
โอ้โหสไน
โอ้ทนายมันโหดจังวะ
สไนแม่งเก็บสี่เลยสัส
ไม่เท่าไหร่หรอก
เมาส์แม่งติดติดยังไงไม่รู้
เมามันค้างไง ยิงเองสองแม็กเว้ย
โห
แสงดินใครวะ
ไปช้า
ในห้อง
ซากซากซากเจคอบ
วาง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 แล้ววางแล้วดูกันไปนะดูกันไปนะ
สองห้องสองห้องสอง
พกโคตรรัวเลย
ขนาดเมาส์ค้างที่หนึ่งอ่ะโอ้
Affirmative.
แต่เดี๋ยว
<laughs>
Fire in the hole! Fire in the hole!
สไนซากนะสไนซากตัวเดียว
กี่ตัวพี่
Enemy down. Fire in the hole!
ค้างเมาส์ค้าง
Fire in the hole!
เฮ้ยสไนซ้าย
บอกว่าซาก
เกิดมันอ่ะเหี้ยโดนแสงว่ะ
โดนจังหวะทิ่มไง
โอ้เย็ดแม่
หมดเลย
ไม่น่าช่วยเลย แม่งซ้อนสอง
เอาจริงละ
แต่บอกว่า
เฮ้ยไม่ใส่ไม่เป็นไรซ้อนสามมาโดน ถุยพี่
ก็บอกวิโทษวินในสัตว์ไม่มีให้กูใส่
A time bomb is placed in position.
ที่บ้านมีเมาส์เหลือบ้างไหม
มี
เอามายืมมันดิ
พังแล้ว
ไอ้เหี้ยเออเจอพอดี
แม่งแม่นจังวะ
ก่อนก่อนที่จะซื้อใหม่เอามายืมมันดิ
You lose.
ซากแล้วนะไอ้สไนแม่ง
เอาไปทำอะไรวะ
เอามาใช้ดิ
เอามาใช้ดิแม่
ถามแปลกเอาไปทำอะไร
เออเอาเดี๋ยวไหม สองร้อย เมาส์มันพังแล้วเดี๋ยวสวิตช์มันเสียไง เดเดอร์สองพันสิบสาม สองพันสิบสอง
Enemy down.
ไม่มันถึกจังวะ
เกิดตัว
เกิดเกิดเกิดมันเกิดมันตัวนึง ซ้ายซ้าย
ทิ้ง
ซากกู
ซ้ายไปไปนู่นเล่าไปนู่นเล่าเออตามไปดิ
หาไปบ้างแล้ว
โดนหัวไปสามนัดเนี่ย
แบงค์ตายอ่ะ ปุ้ง
สไนสไนสไนอยู่ตรงล็อกกลางอะ กลางเราอะ เอ้าไปไหนแล้ววะ
เนี่ยแถวเขียวเนี่ย
อยู่
You win.
มันโค้ชได้ไวกว่าเดินด้วยเชื่อกูไหม
นะกูให้มันโกดเลยกูไม่สนหรอก
จังหวะที่มึงเดินไปอ่ะ เดินไปทางซ้ายเมื่อกี้ใช่ไหมมันโค้ชไปเช็คทางซ้ายทางขวาแล้วอ่ะ
เออ
ปึ๊บปึ๊บมันไม่เห็นไงเพราะมึงยังเดินช้าอยู่
Man down. Man down.
กี่ตัวพี่
ตัวเดียว
ไม่มี
โอ้โหโดนเบิด
มาแบงค์ปึ๊บแบงค์มาปึ๊บ
ทางกูไม่มีเลย
เฮ้ย มันหายไวยังวะ
มีมีมี
ตายตัว
ทางกูมีเว้ย
แบงค์อีกตัวแบงค์
โอเคครับ
ให้ดุกเก็บไว้เหลือสองไงไม่เล่นสองเลย
เหลือไว้ให้เห็น
เหลือมาให้เหลือมาให้เดี๋ยวเห็นไม่ยิง เอ พีก็ไม่มีเห็นไหม
นี่
ยิงเลย
You lose.
เล่นดีมากเลยว่ะสไน
ยิงแม่งอย่างโหดเลยสัตว์
ดูนี่ถือว่าเก่งนะสไนเล่นขนาดขนาดนี้
เอ อมันเซียนด่านนี้หรือเปล่าต้องลอง
ไอ้พวกไอ้พวกเก่งๆเนี่ย
ออฟไลน์เดี๋ยว
ไม่ได้อย่างนี้นะ ด่าแม่ง คอยดูนะไอ้พวกเนี้ยจำทีมหนึ่งละทีมที่อะไรวะที่เราเล่นเจอ
โอโซน
ไอ้ที่ออนไลน์อ่ะ
วินไปโอโซนเนี่ยเมื่อกี้
O L L เลย
L L โหดอยู่
ไม่ใช่ L L
เอาแล้ว
ท่อไปตัวหนึ่ง
แสงว่า
เฮ้ยสุดอะไรเนี่ย
ตรงท่อ ตาย
กระสุนผมไม่แปลกๆอะ
ทีมอะไร ไอ้ที่เราเจออะ
อะไรอะมิโน
ไม่ใช่อะมิโนเมื่อวานเมื่อวาน
ไอ้นี่
เมื่อวานซืนดิเมื่อวานซืนดิ
อะไรวะ
ที่บอกเทพออนไลน์
ลุงลุงอะไรอะนะ
เข้าแล้ว
โดนแสง
วิ่งตัดหน้ามันยังยิงไม่โดนเลย เฮ้ย โอ้
แม็กหมดทุกอย่าง
ลม เอาให้หมด ตุ้ม ปุ้ม
เลิฟเลิฟ
โอ้โกดไปแล้ว
มึงไปซื้อมาหนึ่งเจ็ดหนึ่งมาจากไหนวะ
ไอปีอะ
ปี
ปีอ่ะ
แม่งเน่าไอ้เหี้ย กูเลยไม่เอาอะเล่นโอเคอร์กูดีกว่ายิงได้ยิงได้ดีอยู่ไอ้เหี้ย
อ้าวอ้าว
เอามึงซื้อมึงสั่งซื้อเหรอ
เฮ้ยเบิร์ด
หรือว่าบ้านมึงอยู่ใกล้
กูแจกครับมึงนะ
ปึ๊บ
แบงค์สองลูกสองครับละ
นี่ไงเต็มหน้า
โดนปะ
ผมเนี่ย
เกิดมันแสงรวบเกิดแม่งเลย
Fire in the hole!
เหลือสไนเหลือสไน
ปึ๊บ
ทางพี่ พี่
ระวังไว้ตีเลย
รวบทำไม
ดินไม่ใช่เหรอ
ทางกูเนี่ยเกิดเราแล้ว
โอ้ยเฮีย เชื่อมดินเชื่อมดินยิงเลยนะยิงเลย ยิงเลย
เฮ้ยเฮ้ย อะไรทอง
เฮ้ย
You win.
เขาเซียนมีด
ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเอง
หลาหลา
วิ่งเข้าไปตับแม่งยิงนัดเดียวด้วยนะ
โคตรโม้เลย
เอาขาไงเนี่ยพอดีเลย
Fire in the hole!
ตัดเองอะ
โคตรโม้เลย
Enemy down.
ซากตาย
เออ
Fire in the hole!
แบงค์แสงสองลูกล้อแสงออก
เจ็บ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 ขอบ
ปึ๊บ ปึ๊บแบงค์ไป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 
พกได้
เออไม่โดนแฟดเหรอวะ
เอ้ยเกือบ
เกือบเกือบ
พกได้นะตัวนี้
เชื่อมดินปะวะ
เชื่อมไงเมื่อกี้ พกได้
เชื่อมดินเชื่อมดิน
เชื่อมดินเชื่อมดิน อืม
ไปแล้ว
กูก็กลัวไปไล่ไอ้ดุกไง ดุกก็ไม่ส่งเสียงเลยอะ ว่าให้กูทำยังไง
ลูกนอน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 
กูจะเดินช้า
เอ้ยมันมันมาบินเนี่ยมันมันมาบินมันมาบินมันไปห้องทางเขียวอ่ะห้องฝั่งนู้นอ่ะเขาเรียกว่าห้องหาอะไรก็ไม่รู้
ดินดิ
เอาชิป
ปกได้ เฮ้ยพี่
เจ็ดโด คนเราต้องมีความมั่นใจในตัวเองไง
คือไอ้ดุก ไอ้ดุก ดุกมึงมึงบอกกูบ้างเหอะว่ามันมันเอาไงกูจะไม่รีบไปนะกูรีบไปแทบหัวแทบแตกแล้วเมื่อกี้ บอกว่าเอายังไงมึงโดนใกล้หรือยังโดนไล่หรือยัง เพราะว่ากูจะได้รู้ว่ากูต้องวิ่งไปช่วยมึงไวไหมเพราะกูเหลือห้าไง
แม้คำตอบเหมือนจิ๊บบอกนะลูก
เอาวะตรงนี้เอาวะเดี๋ยวแม่งลงให้
ไหนเจ็บ
เออตอนไหนแม่งเลยเหี้ย
ไหนเจ็บ
โอ้โหไอสัตว์
เอาดิแบงค์โอ้
แบงค์เดินเลยแบงค์เดินเลย
ออกสไนเจ็บยังเดินเออเลย
เอออะไรนะพี่ ผมไถไปเมื่อกี้
เออเออเอออะไรเงี้ยเออ เป็นพี่โดดทิมแล้ว
บายบายให้มันหน่อยบายให้มันหน่อย
You lose.
อะไรอยู่น้
นี่ไงตู้โค้ก
Fire in the hole!
โดนแสงว่ะแบงค์ดูแทนนี้
ำโดนเหมือนกัน
มายัง โอ้ถ้าโดนอย่างนี้เน่าเลยนะบุกไปอ่ะ
เอ้ยลงแล้วลงแล้ว
หมอเหรอ
Man down.
สไน เจ็บ
Man down.
กลางดินสอง
Fire in the hole!
ไหนมึงวะ
ตาย
เมื่อกี้เห็นปลาเบิดตูดมาอยู่
ไหนอะไรไหนอะไรตายแล้วตัว ตัว
โอ้โหล่ม
ตายมึงตายเลิฟ
อย่างเยอะไอ้เหี้ย
ไปแบบนี้
โอ้โหไม่น่ารีบยิงเลย
สองตัว ไม่ยิงไม่ได้ดิ เลือดกำลัง
You lose.
เหี้ยยิงหน้ายกเลยสัตว์
ใส่
หายไปสองยังไม่พอใจต้องเอาสามเมื่อกี้คือนั่นจะชนะ
บายบายบาย